สนับสนุนโดย MM88 Royal
ชักช้าอยู่ใยอย่าลืม add ไปที่แอดเกมมันนะจ๊ะ สวัสดีสวีดัดพลพรรคนักพนันทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่พลสุรพลคนอยากรวยคนเดิมนะจ๊ะกับค่ายสล็อตของ PG กันเลยนะครับ นะเกมนี้ชื่อเกมว่าอะไรโอ้โหเลอและชอลิสอะไรอ่านไม่รู้เรื่องนี่มาดูนี่กันก่อนเลยละกันนะ Playtable หรือว่าคุณสมบัติของเกมนะจ๊ะสนใจก็ไปดูกันเราเองแหละโอเคนะชักช้าอยู่ยาย auto spin ไปเลยนะครับนะวันนี้พี่พลเนี่ยเอาทุนมา855 บาทนะจ๊ะ bet ตาละ20กันไปเลยสำหรับเกมนี้เนี่ยโอ้โหชื่อเกมอะไรวะ Leprechaun Riche อะไรสักอย่างเนี่ยอ่านยากจริงเชียวปะโทภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยได้เรียนนะ ประมาณนี้ละกันนะจ๊ะเกมนี้อยู่ภายใต้ของเว็บ MM88 Royal นะครับเว็บดีการันตีเฮ้ยโอ้โห scatter เข้าใช่ไหมเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำเลยปะโท จัดไปเลยนะครับกดไปเลยกับสตาร์ทไปเลยโอ้โหแม่เข้าง่ายเส้นจริงเลย2นะ15 free spin กันเลยดูซิว่าจะได้เท่าไรเท่าไรนะ แป๊บเดียวเท่านั้นโอ้โหประกาศยังไม่ทันจะจบยังไม่หมดเลยปะโทจังหวะนี้เท่าไร6 บาทบวกมานะตานี่บวกไปอีกเป็น24 บาทนะครับจังหวะนี้บวกอีกเท่าไรอีกเป็นโอ้โห176แล้วปะโทช็อตนี้เอาว่ะนะโอ้พากันไปเลยแล้วกันนะครับ236 บาทนะโอเคคูณ5ไปแล้วนะจ๊ะจังหวะนี้นะ คูณมาเท่าไหร่เป็น15 บาทนะรับทรัพย์มานะครับ ต่อเนื่องกันเลยนะโอ้ไม่รู้จะพูดอะไรก่อนเลยเอา1 บาทบวกเป็น6 บาทเอาจัดมาคูณต่อไม่มีโอ้โหตอนนี้นี่ เท่าไหร่ละ379 บาทแล้วโอ้โห นะเยี่ยมไปเลยหมุนแป๊บเดียวเท่านั้นเข้าโอ้โหนะสุดยอดไปเลยนะครับเกมนี้ต่อมานะ70 บาทรับทรัพย์มานะครับสำหรับขนมปังปิ้งนะ แล้วก็เงียบ ต่อเนื่องเลยละกันนะอีก5รอบสุดท้ายนะคอมโบขนมปังมาเป็น48 บาทจานมาเลยนะจ๊ะต่อมาเป็นอะไรเอาเงียบว่ะเฮ้ย ไม่เป็นไรนะ จังหวะนี้คิงมาโอ้โห108 บาทกันเลยทีเดียวเอาว่ะนะ สิ้นสุดที่108 บาทนะตอนนี้บวก605 บาทแล้วเอาโอ้แจ็คมาเท่าไหร่120นะ บวกกันไปนะ30 บาทเป็น330โอ้โหเอาว่ะ เอาจังหวะนี้คูณอีกกับ408 บาทแล้วเอามาอันนี้ยังคูณอยู่เอาเป็น312แล้วเอา บวกเข้าไปเอาอันนี้เท่าไหร่140เอาอีกเอามาเรื่อยๆเลยอันนี้อีกเท่าไหร่180โอ้โหปะโถคูณไปเรื่อยๆนะ big win ไปแล้วจังหวะนี้ปะโถ นะสุดยอดไปเลยนะจ๊ะโอ้โห Mega win ก็มาเอาว่าโอ้โหอาแปะยิ้มเลยเว้ยไม่ใช่อาแปะนี่หว่าอากงอาลุงลุงอาม่าอะไรเนี่ย super mega win ก็มาโอ้โหเท่าไรเท่าไรอยากจะรู้จริงเชียว 1,490 บาทไอ้ยะโอ้ทุน800กว่าบาท เยี่ยมไปเลยนะครับอ่ะหนึ่งรอบสุดท้ายว่ายังไงนะอ่ะสิ้นสุดแล้วนะยัง combo ขนมปังมาให้อยู่192 บาทบวกมานะสุดยอดไปเลยเอายังไม่จบนะ289 บาทก็มาเอานะ big win อีกแล้วปะโทจังหวะนี้นะเยี่ยมไปเลยนะครับผมแม่เนี่ยตกใจเล่นเอาใจหายใจคว่ำหมดเลยปะโทเข้ามาไม่บอกกันสักคำอ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี่เท่าไหร่ 2,454 บาทนะโอ้โหนะถือว่าสุดยอดกันเลยนะจ๊ะ เฮ้ยหยุดก่อนปะโท นะพอใจแล้วล่ะทุน800นะถือว่า mission complete กันเลยนะจ๊ะเกมนี้นี่สุดยอดจริงๆเลยปะโท สนใจอย่าลืม add ไลน์มาคุยกันที่แอดเกมมันนะครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สำหรับวันนี้นั้น สวัสดีครับ